ซูเปอร์แมนไถไม่หยุดศัตรูไม่ได้กลับ
ศิลาจับวืดครับเมื่อกี้นี้หน้าไถไปครับ
ไปเจอไอแบร์ครับเฮ้ยแล้วได้ไอแบร์อย่างนี้โอ้ไปเปอร์ทำจังหวะสวยมากกันแล้วด้านซ้ายไปเอามันพีมันเหนียวทางแกซิล่าไว้ด้วยครับไม่กลับครับไม่กลับด้านขวาไปเปอร์มาต่อโอ้โหไถไม่หยุดเลยครับตอนนี้ผมพูดเลยฮะนี่ไม่ใช่ pro player แต่เป็นนักไถในตำนานนะครับไถไม่หยุดแล้วนี่กับซิปโรไปฉันจะตามมาหลอกหลอนรสชาติของตัว
ซิปอมมาส่งยันป้อมในขวาชัยในชั่วพริบตา
มาลึกแล้วซิปโลนั่นแหละครับไม่มีปิดป้อมทะลุมาเลย
เอ้ย เอาแล้วเปลี่ยนเวลาโอ้โหมาส่งพี่มาส่งแล้วคลิปมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยโอ้คนปิด
ไม่ได้เคลียร์
เล็ดแย่งลาสลิโป้แย่งบัฟงานนี้มีกุมขมับ
นี่ตรงกลางแล้วตีอยู่ไม่ทันครับ
โซโล่อยู่ครับ
เป็นเรฟซากอนขึ้นครับ
มังกรหายไปและกลับมาตัวใหม่ร่างใหญ่กว่าเดิมเอาดาบปักหลังออกครับมีผลึกมารให้แย่งชิง
เปิดแมปไปก่อนทีตรงนี้แต่ทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นหรือเปล่าครับ ไม่มีแองเจลสเปนเดอร์นะครับแต่เล่นเลยครับอีเรส
เอ้ยเอเลสเข้ามาชิงโชคและได้ด้วยครับบัฟตรงนี้และเป็นแฮปปี้ที่เหยียบดาร์เมซิ่งได้ด้วยว้าวเอเลส
เอ้ยขโมยได้ อีเร ส
อาโออิเวียงตัวมากลางวงแล้วเพื่อนลง skill Q ยันในป้อม
วิ่งหมุนมาปับปับปับควงมาโอ้โหดูการปั่นของตัวของหมูหวานนะแล้วหายไปถึง2ตัว3ตัวไหลมาเซร้อยแล้วอีกหนึ่งที่ตรงนี้จะกดแข็งทันอยู่แล้วพี่ของคิมเซนเซในการ make play จังหวะตรงนี้แล้วมีโอกาสขึ้นบ้านในการ
teamfight สุดมันไล่คิวกันแบบไม่มีใครยอมใคร
ดีแท็กฮารอนยังคงได้เปรียบจากจำนวนที่เห็นบนหน้าจอแต่ว่านูนูแอบไปเก็บด้านหลังครับหมูพีลงไปนอนโอ้และการเมอร์เอเลสก็ลงไปนอนเช่นกันครับดูว่าเวียนว่ายตายเกิดครับคอมโบซอมบี้ โอ้แล้วมีครับคนเรียกพี่มา3คนลูกพี่3ตัวตู้ตาต่อมแต่ตุตีพยายามจะมาช่วยแต่ว่าโอไฟเข้าไปกลางวงแล้วตีใส่เอเลสแต่เอเลสฟิกเกอร์ข้ามขวาครับไปกำแพงตรงนั้นแล้วโอไฟไปไม่ถึงครับต้องกระโดดกลับมาด้วยเรสตาเรียน
อีเรส เอ้า อีเรส
โอ้และดีฟอกเอ็นยังอยู่แล้วตอไลไปหน้ายิงไป1,700ยิงไปติดเคียวแฮปปี้ครับแต่ว่ายิงซ้ำได้1,700เก็บไปครับดีฟอกเอ็น
สามทางครับแล้วคือ ทุกอย่างเอฟ